สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็มีน้องคอมเมนต์บอกมาว่าสอนทำแบบเวลาเลือดเหลือน้อยๆ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนทำได้ไหมคะ ต้องบอกว่าทำได้ไหมคะ ก็ทำได้นะครับเนี่ยแบบนี้เลย เดี๋ยวรอฟังนะ เห็นไหม ลองเป็นหมาเลย <laughs> โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ให้เราสร้างทริกเกอร์มาใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเหตุการณ์ไปที่ผู้เล่น เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติ เราก็เลือกก่อนนะครับว่าคุณสมบัติของอะไรนะครับ ให้เลือกที่ตัวเลือกแล้วก็เลือกเป็นค่า เอช พี ปัจจุบัน ก็คือเลือดที่เรามีอยู่นะครับ ต่อไปใส่เงื่อนไขด้วยนะครับว่าให้เลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ถึงจะมีเสียงนะครับ ให้มาที่ผู้เล่นลักษณะของผู้เล่น ให้เราเลือกที่ลักษณะนะครับ กดเลื่อนลงมา มันก็จะมีลักษณะให้เลือกนะครับ ก็ให้เราเลือกค่า เอช พี ปัจจุบันเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นมูลค่านะครับ ให้เรามาเลือกเอาว่าเราจะให้มูลค่าเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็คือน้องบอกว่าเลือดเหลือน้อยๆนะครับ เราก็ต้องใช้น้อยนะครับ เอาสักประมาณ ยี่สิบ ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่ เมื่อเลือดเท่ากับ ยี่สิบ หรือว่าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ อ่ะ จากนั้นเพิ่มการกระทำ เลื่อนลงมาที่ เอฟเฟกต์ เสียง ทำให้ผู้เล่นเล่น เอฟเฟกต์ เสียง และเราก็เลือกเสียงเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะเลือกเสียงถูกโจมตี สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งน้องๆก็ไปเลือกเสียงอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ โอเค จากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นแบบการเล่นนะครับ เพื่อทดสอบดูนะครับ ตอนนี้เลือดเราก็จะมีอยู่ หนึ่งร้อย นะครับ เราทำให้เลือดเราเหลือน้อยๆนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เห็นไหม มันก็จะมีเสียงนะครับ เวลาเลือดเราเหลือน้อยนะครับ อ่า ก็เป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับ ว่าเลือดเราเหลือน้อยแล้วนะ เราต้องเติมเลือดแล้วนะครับ หรือว่าเราใกล้จะตายแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็สำหรับใครสนใจทริกเกอร์นี้ก็สามารถนำไปใส่แมปได้เลยนะครับผม ทำตามนี้เลยง่ายๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้พี่อาร์ตต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย